เคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางสถานที่ ถึงจะเป็นตอนกลางวัน แต่เราก็ไม่อยากอยู่ที่นั่นนานๆ ไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมัน รู้สึกผิดที่ และในวันนี้ ผม จะพาคุณไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครเรียกมันว่าบ้าน และ ไม่มีใครอยากอยู่จนถึงตอนกลางคืน ที่นี่คือ เกาะตุ๊กตา ประเทศเม็กซิโก เกาะเล็กๆที่ไม่มีใครตั้งใจจะสร้าง เกาะตุ๊กตา ตั้งอยู่ในเขตโซชิมิโก ทางตอนใต้ของเม็กซิโกซิตี้ ถ้าคุณดูจากแผนที่มันเป็นแค่จุดเล็กๆกลางคลองไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีโรงแรม ไม่มีร้านค้า ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้า แต่ สิ่งเดียวที่คุณจะเห็น ทันทีที่เรือเข้าใกล้ คือ ตุ๊กตา ตุ๊กตาที่แขวนอยู่บนต้นไม้ กิ่งไม้ รั้ว และทุกที่ที่พอจะแขวนได้ ตุ๊กตา ไม่ควรอยู่ตรงนั้น ตุ๊กตาพวกนี้ มันไม่ใช่ของใหม่ ไม่ใช่ของสะสม และก็ไม่ใช่งานศิลปะ มันเก่า สกปรก บางตัวไม่มีแขน บางตัวไม่มีลูกตา บางตัวเหมือนกำลังจะพัง แต่ก็ยังถูกแขวนไว้อยู่ดี เวลาลมพัด ตุ๊กตาจะไหว แกว่งช้าๆ ชนกันเบาๆ หลายคนบอกว่า สิ่งที่ทำให้ขนลุกไม่ใช่หน้าตาของพวกมัน แต่คือ ความรู้สึกที่ว่า มัน กำลังมองเราอยู่ ชายผู้เฝ้าเกาะ เบื้องหลังตุ๊กตาเหล่านี้ มันเริ่มมาจากชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า ดอน ฮูเลียน ซานตานา เขาอาศัยอยู่บนเกาะนี้เพียงคนเดียว มานานหลายสิบปี และวันหนึ่ง เขา พบศพเด็กผู้หญิงที่จมน้ำ อยู่ใกล้ๆกับเกาะ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น รู้เพียงแค่ว่า หลังจากวันนั้น ตัวเขา ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ตุ๊กตาตัวแรก ไม่นานหลังจากนั้น เขาพบตุ๊กตาลอยน้ำ มาใกล้จุดที่พบศพ แทนที่จะทิ้งมันไป ตัวเขากลับเอามาแขวนไว้บนต้นไม้ โดยให้ความเชื่อว่า ตุ๊กตานี้เป็นของเด็กคนนั้น และการที่แขวนมันไว้ มันคือ การปลอบใจวิญญาณที่ยังไม่สงบ จากตุ๊กตาแค่เพียงตัวเดียว กลายเป็นหลายสิบ หลายร้อย จนกระทั่งมันครอบคลุมทั้งเกาะ เกาะนี้เลยเต็มไปด้วยตุ๊กตามากมาย ชีวิตกับสิ่งที่มองไม่เห็น ดอน ฮูเลียน เริ่มเก็บตุ๊กตาจากทุกที่ จากขยะ จากคลอง จากเรือที่ลอยผ่านมา เขาพูดกับมัน คุยกับตุ๊กตาเหมือนมันมีชีวิต ดอน ฮูเลียน บอกว่า ตุ๊กตาขยับเอง บางตัวกระซิบ และบางตัวไม่อยากให้เขาไปไหน ชาวบ้านบางคนบอกว่า เขาคลุ้มคลั่ง แต่บางคนก็เชื่อว่า เขาแค่เห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น จุดจบที่ไม่มีคำตอบ ในปี 2001 ดอน ฮูเลียน ถูกพบว่าจมน้ำเสียชีวิต และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานก็คือ เขาเสียชีวิตตรงจุดเดียวกันกับที่เคยพบศพเด็กผู้หญิง อุบัติเหตุหรือบางอย่างที่ตามเขามาตลอดชีวิต เรื่องนี้ก็ไม่มีใครตอบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเกาะตุ๊กตาในวันนี้ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เฉพาะตอนกลางวัน ตุ๊กตาทั้งหมดยังคงอยู่ที่เดิม ไม่มีใครเอาออก ไม่มีใครจัดใหม่ หลายคนบอกว่าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวทันที แต่มันทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ผิดที่ และแทบทุกคนเลือกกลับก่อนพระอาทิตย์ตกดิน จนถึงวันนี้ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าวิญญาณมีอยู่จริงหรือไม่ แต่บางสถานที่ไม่จำเป็นต้องมีผี มันก็ทำให้เราไม่อยากอยู่ และบางทีตุ๊กตาเหล่านั้นอาจไม่ได้ถูกแขวนเพื่อกันผี แต่อาจถูกแขวนไว้เพื่อให้ใครบางคนไม่ต้องอยู่คนเดียว คุณคิดว่าถ้าคุณไปที่นั่น คุณจะอยู่ได้นานแค่ไหน ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ การเดินทางเข้าไปยังเกาะแห่งนี้ ใช้เวลานานและยากลำบาก แต่การเดินทางท่ามกลางตุ๊กตาสยองขวัญนนั้น เป็นประสบการณ์ที่หาดูที่อื่นไม่ได้ ตุ๊กตาส่วนใหญ่หรือถ้าไม่ใช่ทั้งหมด ถูกเจ้าของคนเก่าทิ้งด้วยหลายสาเหตุ